ล่องเรือชมบรรยากาศเมืองโบราณ Fenghuang อันนี้เป็นโฮมสเตย์ นะครับ เย็นๆอย่างนี้นะครับ มาล่องเรือกันนะครับ ดูสาวๆ นะครับ ตอนนี้เราก็ลงเรือ นะครับ เพื่อชมบรรยากาศของ สองฝั่งแม่น้ำถัวเจียงนะครับ สิ่งที่เราพบเห็นชัดๆเลยก็คือ บ้านที่ยกพื้นสูงเรียงรายกันตามริมน้ำนะครับ เขาเรียกว่าเตี้ยวเจียวโหล ตรงไปข้างหน้านั้น เราก็นั่งเรือลอดใต้สะพานสายลุง หรือเรียกว่าสะพานหงเฉียว ก็เป็นสะพานไม้โบราณที่มีหลังคาคลุม เหมือนสะพานข้ามคลองในเวนิสนะครับ ก็เป็นสะพานประวัติศาสตร์ที่มีความเป็นมาหลายร้อยปีเลยนะครับ นะครับ เราก็นั่งชมมาเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศเย็นสบายนะครับ อุณหภูมิประมาณ สิบ องศาได้นะครับ ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ โอ้ยหนาวแล้วแล้วเนี่ย อืม โอ้โห สวยนะฮะ นี่เมืองโบราณ Fenghuang นะครับ ที่เห็นด้านหน้านั้นก็คือเจดีย์ว่านหมิง หรือเจดีย์หมื่นชื่อ นะครับ ก็สร้างด้วยคนจำนวน หนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียวนะครับ ก็ร่วมมือร่วมใจกันสร้างนะครับ ก็มีความสูง เจ็ด ชั้นนะครับ ก็สร้างในสมัยราชวงศ์หมิงนะครับ ก็อยู่ช่วงคศหนึ่งสามหกแปดถึงคศหนึ่งหกสี่สี่ ก็มีอายุ ร่วม สี่ร้อย ปีนะครับ
หน้านี้นะครับมีนะครับเจดีย์เจดีย์หนึ่งนะชื่อว่าเป็นเจดีย์ว่านหมินนะครับถ้าเป็นตรงๆเป็นภาษาไทยก็บอกว่าเจดีย์ใช่ไหมก็เป็นว่านหมินว่านก็เป็นหมื่นหมินก็เป็นประชาชนก็แสดงว่ารวมหลายๆคนที่รวมตังมาสร้างให้ยกให้ที่อยู่ที่ในเมืองโบราณ
อ่า อ่า อ่า
Fenghuang นี้นะครับแล้วก็หนอนตอนนี้ก่อสร้างอยู่นะมันรักษาอยู่นั้นเป็น
อ๋ออืม
ที่บอกว่าเป็นสะพานของเฉียวที่ได้สี่ร้อยกว่าปีแล้วครับอยู่ฝั่งโน้นครับกำลัง
อ๋อหงเฉียว อ๋อซ่อมแซมหน่อยนะ
ซ่อมแซมอยู่นะเพราะว่าต้องซ่อมแซมไม่งั้นมันจะเสียเพราะมันเป็นของที่ของเก่านาน
อ๋อ อ๋อ สมัยราชวงศ์ชิง
ครับ
อ๋อ